สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ทั้งลูกสาวลูกชายจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะเนาะ กลับไปที่ประเทศเดนมาร์ก ระหว่างทางพาลูกมา ทานข้าวที่รีสอร์ทก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าเรือ เรือจะออก เจ็ดโมงสามสิบ สิบ โอ้ไม่ใช่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดสามสิบ ห้าโมง คันเออบ้านบ้านเฮาก็ห้าโมง ห้าโมงสามสิบแม่นบ่ ห้าโมงแลงบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เราสั่งอาหารแล้วเด้อค่ะเนาะ สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว รออาหารจ้ะ ก็เลย เส้นถ่ายเอาวิวเนาะ บรรยากาศ โอ้ เรือออกแล่นละ เรือออกแล่นละ แต่หนาว ออกแล่นก็บ่ บ่ปานใดดอก ก็คือต้องปิดเบิด บ่ซั้นหนาวจ้ะหนาว ลมเย็นหนาวขนาดนั่งอยู่ในนี่ยังหนาวเลยจ้ะ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอาหารมา เดี๋ยวไปถ่ายกันอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาแล้วจ้า อาหารเที่ยง <laughs> มาแล้วจ้ะ สั่งเหมือนกันเลยเนาะกับลูกชาย แต่ลูกสาวสั่งพาสต้าเนาะค่ะเนาะ นั่นคืออาหารของลูกสาวนะคะเนาะ
เพื่อเราขึ้นเรือกินอาหารแลงกัน
ลูกสาวกินโค้ก ลูกชายกินน้ำ แม่กินน้ำมัน อ่า ลำไย <laughs> แดดดีเนาะค่ะแดดดีมื้อนี้แดดดี แดดแต่ลมน่าจะหนาว แดดดีแต่ลมค่ะหนาว หนาวหนาวจะหนาว อร่อยนะ
อืม
นานแล้วนะบัวไม่ได้มากินร้านนี้ก็
อันนี้อร่อย
เพราะส่วนมาก ส่วนมากจะไป จะไปโซนสเบิร์กไง
อืม
เวลาหอยางทำเมื่อวานนี่ก็เห็นเขามากินหอยอยู่เด้อ
ใช่เพราะว่าที่นี่ไม่มีไง
อืม
ไม่ไม่เมื่อวานเราไปมันตอนเย็นไง แจ็ค
อืม
เมื่อวานเอาไปไอ้ไอ้เทิร์นสเบิร์ก
ทำมันได้เด้อ อืม
ตอนเย็นไง
อ่ะ
แต่มันก็เป็นบางร้านดอกมันอยู่นี่ มาชิมดูสิ
อะไร อืมเอาผักเอาเนี่ยพาสต้าไปด้วยอร่อย
ใช่เหรอ
อืม
อืมชิมพาสต้าลูกสาว
โอ้นะ
โอ้ย
Smaker bra.
อืม
ยะ
perfect
เพิ่นเพิ่นถามไม่เข้าใจเพิ่นอ่านถามบ่เข้าใจ
อืม
อืม คำนี้พี่เริ่มชินละ
Veldig bra.
เดี๋ยวบราบรา
อืม
บอกอย่าชิ้นเนี่ยละแม่ก็บอก
ดู
บอกกับพวกดูเวดีบราซิล
อ่า ลืมข้าวไงบางเที
มันจะเที่ยวกันน้ำหนา มันว่าเขาจะ
<laughs>
<laughs> น้ำหนา มาต่อกัน มันแต่เว้ย
Hvad sagde far, mor?
เยอะ
อืม Farmor, du skal snakke dansk.
อืม บอกแค่ข้างเรา
เออ Du snakker dansk, du skal snakke dansk, farmor. Så kan jeg godt forstå. Hvad sprog du snakker, farmor? <laughs> Farmor snakker dansk. Nej, det gør du ikke.
Han var høflig, den dreng. Han sagde intet. Så når man ikke forstår, hvad mor siger. Han sagde intet.
อืม อืม โอ้ยลูกเล่นม้วนน้ำก็อยากไปเล่นน้ำลูกอยู่
แม่นบ่
อืม แห่งลูกเขาแห่งหนาฮัก
เออ เจมี่ เจมี่กำลังเริ่ม แต่ว่านาย นายกำลังเริ่มหายแล้ว
อืม อืม ยามเอิ้นแม่มันน่าฮักอยู่ Den her mor. <laughs> เทียมนอนเนาะนอนเที่ยงเอิ้น
อืม
ตื่นมา
อา
เจมี่อ่ะเป็นเด็กน้อยที่แบบซอฟ
อืมชอบชอบ
แต่ สถานะของทิวที่แกเกิดมาเป็นลูกคนใหญ่หมู่ มันตรงเป๊ะ
ยัง
เพราะว่า แกสตรองไง
อืม
คือ เป็นคนที่สิดูแลแบบน้องได้ทุกคนในทำนองนี้นะ ถ้าเป็นแบบครอบครัวไทยนะ
อืม
แกเป็นผู้นำ สม สม สมที่เป็นลูกคนแรก การกระทำของแกที่แกเฮ็ด ไอเดียนั่น ไอเดียนี่
มาเว้ย ชิวครั้งนึงเนาะ ตอนแรกว่าน้องอยู่บ้านตอนแรกว่าตอนตอนเช้าว่า เอ้ยตอนเช้าอันฟี่กำลังเพิ่งกำลังกลับบ้านเนี่ยเอาอยู่บ้าน เชียงกันชิวเลยชิวตบหน้าแม่เนาะเป๊ะเลย
อืม Hvorfor?
จำไม่ได้
Hvad sagde jeg fint?
กระถอกใช่รู้มั้
อืมอืม
โอ้ตีกันตีแห้งเนาะเป๊ะเลย เครียดอย่างผิดอย่างนั้นแม่ว่าให้เฮ็ดหยังจำไม่ได้
บ่ดีดอก มันสิเคยโตใหญ่ขึ้นมา อดบ่ได้ก็สิ เสียเดือนใดบุนี่ หวังว่าได้เงินภาษีมา
ปลายเดือน
มีเงินมาจ่ายค่า จอดรถ <chuckles> ครับ คือเห็น คันเป็น มิสเตอร์ บีน เนาะ <chuckles> ย่างไปเห็นรถเจ้าของมีสีเหลือง แนมหน้าแนมหลัง ย้ายสีเหลืองไปไว้รถคันอื่น
อืม
<chuckles> มันก็มีค่าส่ำเก่าบ่ เพราะว่า อั่น ป้ายสีเหลืองมันเป็นทะเบียนของเจ้าของแล้วน่ะ
อืม
<chuckles> แต่ความ ความฉลาดของแกอะนะ <laughs>
บอกไงคนอื่นจ่ายให้ไง
<chuckles> แล้วหน้าตาแกก็บ้องแบ๊วด้วยเนาะ เอา เอาไปจอดก็แนมหน้าแนมหลัง
อืม เด่นก็เฮ็ดคือ
เออ ไปเล่นคืออยู่ เอาบ่จักซอยบ่
เออทำไมพ่อ
แต่ก่อนนะดูมิสเตอร์บีนนี่แทบบ่อยเลยแต่ตอนนี้แบบ คือมันเก้นอูเซนมังกังโพด
อืม
ก็เลยแบบชิวๆแล้ว
ไม่ของอะไรถ้า ถ้าเกิดมันตลกอะ ครั้งแรกก็จะตลกแบบ นั่นเลยล่ะ แต่พอเราเบิ่งครั้งที่สองแล้ว
อืม
ถ้ามันจะตก ตลกอีหลีก็ก็สิ
ซื่อๆยิ้มซื่อ
ก็อาจสิมีแหน่อยู่ แต่ถ้าครั้งที่สามนี่ก็เฉยเฉยแล้ว จักตอนเนาะใช่
เอาไปกัน
อ๋อ
Bare men nu bare.
แม่มักๆเด้อ อั่น ไอ้ เขาเอิ้นอิหยังวะฮึ เป็นคิ้วๆนี่ไหม ใบ
ไปนะ ขยันหรอบ่
บ่แม่น
อ่า
มันคล้ายๆผักขมแต่มันบ่แม่นผักขม
อืม อืม
ผักอิหยังรึชื่อมัน แต่แม่มัก
Persille.
บ่ นี่แหม มันอยู่ในนี่แหม
Rucola.
Ruller.
Mm. Sådan rucola salat.
นั่นบ่
แม่มัก
Det er den, der smager virkelig bittert, hva'?
กลิ่นมันแรงด้วย
แบบเอามันออกขมๆนะแม่
เนี่ย ตัวเนี้ย
อืม
ใบยักษ์ๆน่ะ
อืม
เออ Rucola Rucola.
โคโคล่า
อืมหนูไม่รู้ภาษานอร์เวย์ว่าอะไรแต่ภาษาเดนมาร์กเรียกว่า rucolasalat
ใช่ไหม
อืม
ก็คงจะคล้ายๆกันกับกวนแจลูก โอเคนะคะ จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะอีกแล้ว <laughs> พยายามจะไม่พูดแต่ก็ ก็เฮ็ดบ่ได้ มันติดปากแล้วจั่งใดบุ มันยามเฮ็ดคลิปแหม
เมารถ บ่ครับ
เอาที่สบายใจ
เนาะ
อืม
ก็ ฝากคลิปนี้ไว้นั่นก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ไว้สู่อ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเนาะ <laughs> ฝากช่องน้อยๆของ Sue DK มาดาม นอร์เวย์นั่นแหละค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นั่นเลยค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วค่ะเนาะ สวัสดีจ้า